สบายดีพี่น้องบ่สุขสุขคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาหาครอบครัวนางแดงเนาะ เขาเจ้ามาก็เกือบบ่ทันเขาเจ้ากำลังสิย่อพี่น้องเอ้ย ได้มืองามยามดีแหละเนาะ ย่อเฮือน นางแดง กับบ่าวแตง คนหลายอยู่เนาะสองสี่หกแปด สิบปลายบ่ได้เนี่ยบ่แม่นแต่สิบ นี่ดิ ยอดกล้วยยอดอ้อยนั่นนี่นะนี่ <laughs> เสาเสาเอกนะย่อย่อน้ำหลังไหน นี่เด้ เสากลาง ย่อน้ำหลังก่อนว่าย่อตัวนี้ได้ก่อนการมาเขาก็จะย่อตัวนี้ก่อน มันบอกคือกัน
โอ้ไม่แห้งบนบุมลุง
ใครอยู่นอกคนหลาย โอ้ยชิลบแล้วชิลบแล้วชิลบแล้ว <laughs> ห่วยคือเอ็ด โอ้ จ่ายมันก็บ่ได้อยู่เลยได้ฮะ
เออ
มันตั้งยึงอยู่แห้ง ห่วยก็ตกใจเบิด
เออ เคลียร์เรื่องแม่นเคลียร์
เออก็เอ็ดเอ็ดไปดิ
ธรรมดาอันใจบ่บ่า ได้
อย่าไปใกล้เลยเด้อ ระวังเด้อสองคน สิบปลายผู้ใด ตอนนั้นว่าสิบเนาะ
เออโจว่า
อ่า
แต่แนวมันแหละแนวน่ะ
เอาขึ้นไปตั้งไว้สื่ออยู่
บ่ก็บ่ได้ใส่ซ้ำหม้องใด
<laughs> กับบ่ได้ใช้
เสานั่นน่ะ
ของเอาไว้ใช้ช่องมันหลบ
เออ
เอาก็ก็ว่ามันสิลงแล้วมันสิลงแล้วเห็นมันมันเอ็ดเอ็ดเอ็ด
เออ เพื่อมีไอ้ตังอะไรที่อะไรนี่ ดูเตียบเด้อ
ยกขึ้นมันบ่ได้เนาะ
เสียงอาณาชอ
พี่ มันสิออกมาอีกอีกทางหน้าเลยเนาะ
มาปลาอันเขาเขาเตะมาที่พุ่นบ่อปลัง
อะไร เป็นหยัง
อ่าเหือน
แต่เราเอาได้เขาเข้าใจ
ว่าเขาเต็มอันปลังเหือนมาที่พุ่นบ่
แบบเพื่อนบ่
เออ
อ๋อแม่นแม่น
แม่นบ่
ขอเราว่าตารางเนี่ย <laughs> บางทีเขาบ่เข้าใจเด้ มันงามบ่พ่อใหญ่
โอ้ยก็ยังบ่ฮู้เลยเนาะ
<laughs> ไว้เราจังเท้า
บอกคันคอยนะคอยเอาตามเม็ดตัวนี้ไปเก็บต่างหากลูก พอนั้นไม่ ก็บ่โจมันตราเอ็นบ่ปุจิติ คะแนนโจตีแกมันตราจะไก
นั่นนะเขาเจ้าเว้ากัน
รอตี ออนเวทก็ชอ
ถ้าแม่นมาสะกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งก็บ่ทัน <laughs> เนาะ เออ
เอามาฮอด
ฮอดเก้าโมงหัว ขนาดออกแต่เช้าได้เนาะ
บอกได้ยังไงได้ก็ตตอก
คันแม่นเขาจะคุดคุ้มไว้แต่เมื่อวานนี่แห้งแล้วแล้ว อันนี้มาสะนะ
เอาให้ย่อ ให้ย่อแต่เช้าพุ่นแหล้ว
เอออันนี้มาสะน้ำคุดคุ้มเลย มาคุดคุ้มอีก
ปู่ย่ามาเบิด
อ๋อได้อยู่ใกล้มันน่ะ
เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งอันเฮ็ดกินก่อน เด้อสบายดี
ผู้เฮ็ดกินก็เอ้ยสิทันบ่เนาะ
อีหยังก็
ย่าคือว่าไปเฮ็ดช่อย สบายดีแม่เฒ่า
กะเล่า
ยังอันนี้
กะเล่าแล้วว่ามาเฮ็ดกินนะ
โดยโดย
บ่แม่นบ่
หมอ
เรามานั่ง
อะไร โอ้
เรามานั่งให้กำลังใจ
เขาออกให้ออกไปเขาก็ออกไป
มาบ่
พี่บ่จักผู้เฮ็ดกินบ่
อะไร กินเป็ดได้บ่
ได้
เออได้เนาะ ปลา
อันไก่หันตัวนึงเขาเปลี่ยนไว้เขาเป็ดเขาตัวนึงค่ะ
ขายเป็ดเจ้าน่ะ
อันนี้เป็ดเขาหัน
<laughs> ก็ดีแล้ว
เขาเปลี่ยนไก่ตัวนึงเอาไว้มาไว้เลี้ยง
ดีแล้วจะเปลี่ยนเป็ดไว้ งามเลยนี่เนาะ
คือว่าเป็ดสองโตว
เอาก็ยังว่าเราเอาเป็ดมาเปลี่ยนเอาไก่
ปอ
เปลี่ยนเอาไก่เขาจะมาเลี้ยงไก่
น่าสิว่าเพิ่มเลยก็บ่ดีเนาะ
ไก่สามตัว บ่นั่งแดงสบายดีได้ไหมอันนี้ลืมเลย
<laughs>
ห่วย เฮ็ดหยังอันนี้น้ำอิหยังอันนี้เออน้ำ
ต้มไก่
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิไปย่อนำเขาก่อน
อืม
ไปย่อซอยเขาอยู่บ่อยู่สิบ่ว่าเกะ
กลัวบ่ต้องซอยดอกเขาเจ้าหลายอยู่
สิบ่ว่าเกะกะเขาอยู่บ่ บ่าวลาวสิไปเกะกะสร้าง
อยากย่อบ่ อยากย่อแล้วก็มาสิถือให้
มาสิไปย่อซอยก่อน พอมีโอกาสเลยเนาะ
อ่ะ
มีโอกาสได้มาฮอดแล้วก็ซอย
ได้มาย่อได้มาทัน มาทันแม่บ่แม่นเมีย
เพื่อนนั่งร้อยให้หัวไปบ่ทันเนาะ
ไปบ่ทัน จักคนน้อยคนหลายอัน เสาสุดท้าย
ตายให้ท่าน เมาคือบ่มีใครอยากมา
<laughs>
ฮะ นี่บ่ใหม่เจ้าน่ะ ยกตัวนี้แน่เฮ้ยเอ้ย เอาหน้ายก ก่อนมัน
อันนี้จะมายอมรักเจ้าเลยให้ <laughs> ให้สองคน <laughs> บ่นักบ่
นั่งเท่าใดเนาะเป่า มันหลายคนเด้
คนหลายมันเลยบ่นัก
มันจานได้นี่ มีพระเจ้ารวมด้วย
โอ้ยผิดเลยนี่ เบิ่งเด้อหน้าตาเด้อ ทางไหน
โอ้ย ผิดแล้วผิดแต่ยกที่แรกคุณ ต้องยกทั้งนี้ขึ้นก่อน
เออจริงแบบนั้น
ไปยกตัวนั้นมันมันก็คัดเฮือนอยู่เด้
โอ้ย
ตูดเอาบาทนี่ก็ดิสูดใครเราคนหลายอยู่
ก็ต้นเตะให้กันล่ะ โอ้ยสโลว์กันสโลว์ สโลว์ได้ เอาเอาดึงมาพี่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้ยากแล้วเนาะวันนี้เนาะ เขาเจ้าเฮ็ดให้ยากแล้ว
แล้ว
ก็นั่นแหละเฮ็ดให้ยาก ต้องเอาตัวนี้ขึ้นก่อนหมู่ แล้วก็ตั้งเรียงเรียงไป กล่องจ้ะนะ
เป็นยังมันมืดบ่
อ่ะมันแบบเบอร์น่ะบ่ฮู้
ลูกนิด เอาตัวนี้ขึ้น
ตัวนี้ก่อนแล้วก็ต่อไป
ขนาดมัว
ลืมคิด
ขึ้น คืออะไรมันแคบอะไรก็ไม่ยากอ่ะคือ
มันสิง่าย
ตัวนั้นมันมันอยู่ถึกมันเพื่อที่ทอดออกมันง่าย
คัดบ่ข้าเจ้าคิดว่าข้าเจ้าขี้ข้านลื้อตัวนี้อยู่ข้างลุ่มเด้ <laughs> จริงๆก็มีค่าต่อกันได้บัดนี้ เออ
นับก้อนอ้าว ยงยงยง ได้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 
เดี๋ยวเอาตัวไปแต่
<laughs> บอกแล้วมันอันมันไกล ของข่อยนะโอเคจะมาทับหัวข่อยบ่เนาะ อย่ามันทับหัวอีก
เอาก็ออกอยู่
ไปทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวสิมาขางนี่ก่อนพี่น้อง อย่ามาเอ็นทับหัวเด้อ ไปนำประทันได้เลย
เดอมูด เดอมูดชุมูด
เอาเอา
อย่าไกลตะบนชุชุบเดินยังไง
ตลาด ยาวดูมาดู
มีอะมองพวกโตโดยไก่ โอ้ น่ามาคือเรามือ เออ ตั้งอะชอบจะตอกใจวื้อ
เอา
ตั้งอะชอบวื้อ เออ เออเอากระจะตอกใจแล้วมึงได้ เออตอกใจวื้อ อย่าใจโกงยังไงจะไก่ คือ เรื่องเส้นเจ้าจนโกกจ่ายอยู่ เออชอบชอบมึงได้ บอกกล้าดอกกล้า
ว้าวอุ้มหลานระวังตกเด้อ ระวังพาหลานตกได้ เออ มาเอาหลานมานี่ ค่อย ค่อยวางไว้นี่เด้อ
อย่าไปดันช้า
ไปได้มันหายใช่บ่
หายเดินหนักเขาอยู่
โอ้ยนางคำตา
นางคำตาก็ตะบะมีหน่อย
ของเรา เจ้าตื่นมายังนอนแล้วแล้ว
ปกปกเขาตีนั้นตื่น
น่ะ ของอยากให้ยาอู้ เนาะ
อืม นางคำตาเนี่ยตื่นแท้
อืม
เบิ่งปากปากบิดปากเดียว
ปากบิดปากเบี้ยว ผู้ไผ่เห็ดกินยาเอาลูก เอาหลานให้เอาลูก สบายดีป่ะลุง
สบายดีป่ะลุง
ช่วยได้หนานะ มา วาง มาแต่เช้าหัวเจ้านะ
เออพอเขาเมื่อนั้น
อืม แล้วแล้วบาท <coughs> เอาอย่างยังบ่แล้วได้เนาะเผื่อสิยกมาลืม อันนี้แหละ
โอ้ย สูดมา
คอยสูดมากบ่บาดนี้ เออ
เอาเดี๋ยวมึงก็ตะบนอากาศที่ตาจ้าเลยอากาศที่เดินทำ
โตะแสง เออบาดนี้เขาเจ้าก็หามันยกมาโลดตั้งจึกโลดบ่จัก ฮะ <laughs> เขาคิดคอยได้เขาคิดว่าจับตัวนั้นมาจับจึกโลด ระวังเด้ออย่าออกเด้อ
ช่วยบ่
เอา
อยู่ตั้งเบิ่งทางปลายมันดู
ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกหน่อยหนึ่ง <laughs> อีกหน่อยหนึ่งอะดิ
ยังช่วยเอาใช่ไหมนะ
เอออะดิอะดิเรียบร้อย เออ ไปข้างนั้นก่อนมันตอบแสง
ง่ายนะตั้งอันไหนคือกันให้ขยับเองเงื่อนง่ายไม่ป้าเรื่องกันนักเติมเรื่องตับ ป้าเรื่องนักเต้าดูไปต่ออะไรให้ง่าย จะให้ตาละกาชุบ แต่ยาดาละละ
อืม มันบ่ได้น้อยเด้อพี่น้องบ้าน
นี่กันตองจ้า
เคยจะว่าทำกับเพื่อนนางร้อยว่าจักนี่
เออจิตามุดเตอรามุดเลย ตามุดที่อ้อยและแค่แม่ง
เสียวับวับ
เป็นไง อย่ามันตกทับหัว
อ่าบ่ตอนนั้นยกขึ้นนั่นแหละ ตอนยกดันขึ้นนั่นแหละ จะใส่ไม้ แนบไม้นั่นแหละใครแน่
แต่เออแต่ตอนยังไม่ได้ใส่นะบ่
โอ้ย ตอนที่ยกขึ้นน่ะ
อ่า
เสามันบักคับเลื่อน
มันแขบมันยาก เพราะว่าเขาจะ
อันนี้แปลว่า เอาหน้า
โอ้ย เกือบ ปากคาบลิ้นแล้วแหละฮะ <laughs> สิ้น บ่สิ้นเกาะ สิ้นเกาะกันได้บาทนี่ เอาไว้ให้คอยอันนั้นน่ะนะ
เออลงเบิดเอาลงไปเตรียมก่อน
น้ำกระตุลงมาสองแพ็ค อืม อืม
นี่นี่
ไป
ไปเตียงไปเตียงผม
เอาน้ำมาอัน พี่น้องเลย เขากิน เดี๋ยวเด้อไปหิวน้ำเด้อ
เดี๋ยวให้เขาเจ้าอันนั้นก่อน
ไปหิวน้ำมาสั่น พักหน่อยดิเดี๋ยวไปหิวน้ำ
ให้เขาเจ้าอัน
<laughs> แล้วก่อน
เออแล้วเดี๋ยวมากินอยู่พี่
อ๋อ แบบพักผ่อนบ่
อ่า
เขาว่าเขาเจ้าสิอันเขาเจ้าก็ต้องขุดเสาตัวนั้นตั้งเลยแหละจังซี่นั่นบ่
ไป
สองเสาได้ทางหน้าเด้
บอ โอเคอันนี้ก่อน
เทอันปูนบ่ ย่อขึ้นแล้วลังใหญ่เลยเนาะเจ้าว่าบ่
ใหญ่
ใหญ่บ่
ใหญ่แล้วหันคือวังหันมันเฮ็ดกาเจาะ
อ้าวถ้าใครเอาออก
คือเทียงนา
ของสั่งทีแรกก็ซ้ำนี่
เอานั่นได้ชันภูไปเอาไปสั่งไม้เป็นบิดให้เลย
จักแล้ว เขาเจ้าผิดพลาดเอง เขาเจ้าบ่เข้าใจ ตัดก็ตัดเราแล้วเผื่อมีเหตุอย่างอื่นนี่
อันนั้นเลยประบุญเฮือนนะมันบุญ น่ะ ตอนนี้สองครั้ง
เอาเขาเซ็นแล้วนะ
สิเทปูนแล้วบ่ได้บ่กินข้าวกินน้ำแล้วผู้บ่ ไปกินน้ำเด้อผู้อยู่เตียงผู้
น้ำสร้างน้ำเย็นบ่
น้ำมีทุกอย่าง
บอกเขาซองมันใส่ตัวห้าเมตรบอก
ยกโป้ก็มี ไผกินยกโป้ เออ สั่ง ผู้ชายเนาะเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกิน คิดว่านางแดงสิเฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ดกันเอง อีหยัง เป็นหยัง
คุณดิ ปีนไว้
หมดเนาะ มันจะหมดง่ายเนาะ
โอ้ยเห็ดหมองห้องเห็ดหมองอันหมดลายสำเจ้าเอ้ย หมดกับหมดกัดเจ็บ
โอเคครับ
อืม
เนาะ
ที่แรกเขาคิดว่าไอ้ยานางแดงก็เป็นนางแดงได้เห็นกินไปเลยเขาเจ้า
อะไรตะเตือนเออ
ผู้ชายไปเห็ดกับเขา
ให้กินแบบใดดิ
โนเรียบ
ลาบเอาอ่ะ
เออลาบจืดต้มฮะ
เรียบเรียบนี่คือลาบบ่
เออลาบมันแหละเรียบ
<laughs> มันตึบแล้วได้ ว่าว่าเหลี่ยมอ๋อ
น้ำก่อน
น้ำก้อนนี่เลย นี่นี่นี่เจาะออกนี่ ให้เขาเจ้ามากินพี่รถ ตากแดด
เฮ้ย นอนเตือไปได้น้ำก่อนไปได้
เย็นบ่มีดอกมีแต่ใส่น้ำแข็งเงา ซื้ออัน เหลามาให้เขาเจ้านำ ผู้เฒ่าเขาเจ้ามากิน กอก กอกไปกอกมาบ่แล้วซะแล้วเนาะเวียก เมา โอเคพี่น้องค่ะจะจบคลิปไว้สำหรับเนาะ คลิปที่ต่อไปพี่น้องเลยขอบคุณขอบคุณท่านผู้ชมเด้อลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ คือยอเฮือนนางแดง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เจ้าบ่สิแกงกันนางแดง ฮะ บอกว่าเจ้าบ่เป็นคนเห็ด อืมให้เขาเห็ด เต้าอันนี้เจ้าอันบ่อยากกะบ่ ดูในไร อืม มันหลดเป่าลมคักเนาะ ใครดอกคนเห็ดกินนี่หลายคนแป๊บเดียวก็ได้กินแหละ ที่จริงมันต้องหนาสิบหาพุ่น แม่นบ่
โอเคได้อพี่น้องเด้อเนาะถือว่า ผ่านไปด้วยดีสำเร็จไปด้วยดี
บ่มีปัญหา
บ่มีปัญหาเนาะ